สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง aomamchannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดที่มีแต่อาหารแล้วก็ฟาร์มแร่กันนะคะ แล้วก็ส่วนวันนี้นะคะ เราจะมาสร้างฟาร์มอะไรกันต่อนั้น ถ้าอย่างนั้นเราไปเอาชีวิตรอดกันต่อเลยจ้า โอเคค่ะ เราก็จะมาต่อยอดจากคลิปเมื่อวานกันต่อนะ พี่เคนกินกล้วยปะ
เฮ้ยไม่กินหรอกพี่เคนไม่อยากเป็นลิงจักจัก
ลิงเจ๊กเจ๊ก <laughs> เดี๋ยวเขาเอากล้วยให้กินเอาเปล่า
<laughs>
เดี๋ยวเขาปอกกล้วยให้กินนะ
อีไม่เอาอ่ะเอามาอย่าทิ้งขยะตรงนี้เออลื่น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 อีกแล้วโอ้ยโอ้ยบอกแล้วเวลากินก็ไปทิ้งขยะดีๆโอ้โอ้ตาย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 
ก็มันต้องปอกท่านี้ระวังลื่นนะพี่เคนลื่นล้มนะ
โอ้ยหัวแตกนี่จ่ายค่ารักษาด้วยนะ
<laughs> ยังลื่นอยู่อีกเหรอ
เดี๋ยวนี่ได้กินมั่งโอ้ลื่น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 อีกแล้ว
ไอ้วันนี้ไม่กินกล้วยสดนะ
ทำไมอ่ะเราจะกินอะไรอ่ะ
เพราะว่าวันนี้จะกินกล้วยเผา
ฮะกล้วยเผาได้ด้วยเหรอ
ใช่มีกล้วยตากเอาป่ะ
อีน่ากลัวจุงกล้วยปิ้งก็พอมั้ง
แต่ว่ามีบัฟเหมือนเดิมนะ เราก็เอากล้วยนะคะ ที่ปอกเปลือกแล้วนะ เอาไปเผานะคะ จะได้เป็นกล้วยตากแห้งออกมานะคะ
ฮะมีน้ำเชื่อมด้วยไหมอ้อมถ้ามีน้ำเชื่อมนะอืมห้าดาวเลย
เอ้ยกล้วยมันหวานอยู่แล้ว ไม่ต้องใส่น้ำตาลหรอกมันก็หวานอยู่แล้วพี่เคน
ไหนดูดี
<laughs> นี่ไง เฮ้ยเดี๋ยวเขาให้กินเฮ้ย
เฮ้ยพี่เคนก็มีแล้วนี่
หน้าตามันน่ากินนะเนี่ย
<laughs> เอาเอา
ยังลื่นอยู่เลย
เหยียบกล้วยกัน
เอ้ยลื่นลื่น
ไม่ต้องทำมาหากินแล้ววันนี้
<laughs> นี่ไงกล้วยเผาของเขา
โอ้น่ากินจังเลยเนาะแบนตั้งแต่เลยอ่ะ
เฮ้ยลองกินดูดิมีบัฟนะ
อย่างนี้เขาถึงเรียกแบนเป็นกล้วยปิ้ง
ใช่แล้วแบบเป็นกล้วยปิ้ง <laughs> เอ้ยใครมาทิ้งเปลือกกล้วยไปบนเตียงเนี่ยอ๋อลื่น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 เออลื่นลื่นลื่น
<laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษแหมกินเยอะไปหน่อย
<laughs> ไม่หายลื่นสักที <laughs> เดี๋ยวเราก็จะเป็นเสบียงไปก่อนนะ ก็วันนี้นะคะกะว่าจะมาสร้างฟาร์มกระจกของวัวกับไก่นะคะไอ้พี่เคนลองกินดิ
เดี๋ยวดิยังไม่หิวแต่เขาบอกนะว่ากินแล้วอ่ะสามารถปีนต้นไม้ได้ด้วยนะ
อ๋ออยากปีนต้นไม้ใช่ป่ะอยากเป็นลิงใช่ปะ
<laughs> กินแล้วกลายเป็นลิงเลย
อยากเป็นลิงจ๋อใช่ปะ <laughs> แป๊บนึงนะเขาตัดไม้ไผ่มาแล้วเอามาทำฟืนไว้ก่อนโอเคค่ะเดี๋ยวเราเก็บไม้ไผ่ไว้ในกล่องกันก่อนเนาะตัดไว้เผื่อนะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะบริเวณตรงเนี้ยเรากะว่าจะปลูกผักผลไม้กันก่อนเนาะ
ปลูกอะไรก่อนดีอ่ะ
ก็ปลูกต้นข้าวไง
ฮะปลูกข้าวแล้วทำไมต้องขุดเป็นแปลงด้วยอ่ะอ้อม
ก็ปลูกข้าวในน้ำไง
เฮ้ยจริงดิปลูกข้าวในน้ำได้ด้วยเหรอ
เป็นข้าวญี่ปุ่นไงใช่มันเป็นข้าวญี่ปุ่น
โอ้ว้าวก็เหมือนของจริงเลยอะดิ
เอาไว้ทำกับข้าวคราวหน้านะเพราะว่าการกินอาหารแบบเดิมๆเนี่ยเราก็เริ่มเบื่อกันแล้วนะคะเดี๋ยวค่อยมาทำเมนูอาหารใหม่ๆกินกันทีหลังนะโอเคตอนนี้ก็ได้น้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะทำเป็นร่องคูน้ำมาเนาะ
โอ้ว้าว
แล้วก็เอาข้าวนะคะที่เราแบบว่าคราฟเสร็จแล้วเนี่ยเอามาปลูกในร่องน้ำแบบนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวรอให้มันโตนะใช่มันกินได้แต่ว่าต้องรอให้มันโตก่อน
อุ้ยกินได้จริงเหรอเนี่ย ถ้างั้นอ้อมทำข้าวหน้าปลาไหลให้พี่เคนกินหน่อยนะ
เฮ้ยไม่มี <laughs> ต้องเอาไปต้มในหม้อก่อนนะ
<laughs> ว้าวไหนลองใส่บนมิวดิโอ้โหโตขึ้นมาจากน้ำเลยอะ
เฮ้ยเป็นรวงข้าวสีเหลืองเนี่ย
โอ้ไหนดูดิโอ้เป็นต้นเลยอันนี้ไป
ก็พอเราเก็บนะคะมันก็จะกลายเป็นรวงข้าวนะคะแต่ว่าจะเป็นรวงข้าวนะคะข้าวญี่ปุ่นเนาะแล้วก็มาคราฟแบบนี้ค่ะเราจะได้เป็นข้าวปั้นออกมานะคะเอาไปปลูกต่อได้
โอ้ไฮโซไฮโซอุ้ย อืมหิวแล้วเมื่อไหร่จะได้กินเนี่ย
ต้องรอก่อนนะยังไม่มีหม้อหุงข้าวเลยอ่ะ
อ่าไปซื้อดิอ้อมโลตัสขายเยอะแยะ
ไม่ใช่ต้องมีหม้อต้มข้าวก่อน แล้วก็หม้อต้มอาหารก่อนนะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เรามาปลูกผักอย่างอื่นกันบ้างดีกว่าเนาะ ก็จะมีพวกมะเขือเทศนะคะ พวกกะหล่ำปีค่ะ แครอทบีทรูทนะคะ ฟักทองมันฝรั่งเนาะ อ่าแล้วก็ต้องมีหัวหอมด้วยนะคะ โอเค แล้วก็จะเอาเมล็ดพันธุ์มาให้หมดเลย
อือหือทำไมวัตถุดิบมันเยอะขนาดนั้นอ่ะอ้อมฟังไม่ไหวไม่ไหวเลยเนี่ย
เขาอยากกินของแปลกๆใหม่ๆเนี่ย มันก็ต้องแบบว่ามีวัตถุดิบหลายอย่างเลยดิ ใช้วัตถุดิบเยอะแยะเลยนะ แต่ว่าก็ยังพอหาได้อยู่นะพี่เคน อาจจะแบบว่าไม่ซับซ้อนมากสักเท่าไหร่อ่ะ
อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
แล้วก็โอเค เดี๋ยวเราจะปลูกไว้แถวๆนี้กันดีกว่าเนาะ ปลูกใกล้ๆกับต้นข้าวดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็ทำร่องน้ำก่อนนะ โอเคค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะ
อันนี้เป็นแปลงธรรมดาเหรอ
ใช่ นี่จะเป็นแปลงธรรมดาก็พอแล้ว มันก็ปลูกได้เหมือนกันนั่นแหละพี่เคน แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาขยายฟาร์มทีหลังนะเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะอ้อมอะไรเด้งๆอ่ะอ้า
ไส้เดือน ไส้เดือน
อีมีไส้เดือนด้วยรถด่วน
เอ้ยไม่ใช่นะมันหนอน อันนี้มันไส้เดือน
อีไม่เอาอย่ามาใกล้นะอ้อมเลย
เอ้ยกินได้กินได้
เอ้ยยังไม่เป็นอยู่อ้าช่วยด้วยครับ ตกใจหมดเลย
แต่ว่าต้องเอาไปเผาก่อนนะถึงจะกินได้
โอ้ไม่มันยังมีลูกตาอยู่เลยอ้อมน่ากลัวจุง
แต่ถ้าเป็นไส้เดือนสดๆเนี่ยเอาไว้ให้ตัวตุ่นกินนะ ไว้ขยายพันธุ์ตัวตุ่นน่ะ
ฮะอันเนี้ยเหรอตัวตุ่นเนี่ยเหรอ
ใช่ ไม่รู้ว่าจะขยายพันธุ์ทันหรือเปล่านะ มันจะวิ่งหนีอะดิ มันกลัวคนน่ะ
ไหนดูดิ
<laughs> แต่ก็เดี๋ยวก็ไม่โดนแป๊บนึง ต้องราดน้ำลงไปนะคะ
อ้าวตัวตุ่นออกมาแล้ว
นี่ออกมาแล้วเห็นปะ เอ้ย มากินไส้เดือนก่อน
โอ้โห
จะไปไหน
เดี๋ยวก่อนนะ
เจ้าตุ่นน้อยจะขุดรูหนี
ตัวตุ่นหรือ hunter เนี่ยวิ่งไปนู่นแล้ว
มันจะขุดรูหนี
อย่าให้หนีนะอ้อมอย่าให้หนี
เอ้ย ไปแล้วอ่ะ ไม่ออกลูกอ่ะ
อ้าว
ต้องมีอีกตัวหนึ่งอ่ะ
อดเลยอ่ะโอ้นึกว่ามีอีกตัวหนึ่ง
ไม่เป็นไร ถ้ามีอีกตัวหนึ่งก็ใช้ไส้เดือนเนี่ยผสมพันธุ์ได้
มานอนกันอ้อมมืดแล้วนอนแป๊บ
โอเค เดี๋ยวนอนเอาแรงแป๊บนึงนะ
อ่า
ยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะ หลับแล้วเหรอ
อ่าเช้าซะละโอ้ขอนอนอีกตื่นได้ไหมเนี่ย
นี่เรานอนแล้วเหรอเนี่ย มีความรู้สึกเหมือนยังไม่ได้นอนเลย
น่าดิ
เออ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 โดนกับดักตัวเอง โอเคค่ะ เดี๋ยวก็จะพรวนดินกันต่อดีกว่าเนาะ ยาวไปยาวไป พรวนไปให้หมดเลย ตรงนี้ท่าทางจะไม่พอเนี่ย
อ่าเอามาอีกแล้วอี
ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยไปฟาร์มทีหลังเนาะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็ปลูกไปก่อน โอเคค่ะ อันนี้ก็ปลูกกะหล่ำปีนะคะ ปลูกแบบนี้เนาะ โอเค เมล็ดพันธุ์หมดแล้วล่ะ เดี๋ยวค่อยขยายพันธุ์ทีหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดของมะเขือเทศนะคะ เอาล่ะ แล้วก็จะปลูกมะเขือเทศค่ะ ไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าต้นมันสีแดงๆนิดนึงนะคะ
โอ้ของชอบพี่เคทั้งนั้นเลยอ่ะ
ของโปรดของเขาเหมือนกัน แล้วก็นี่ก็จะเป็นหัวหอมนะคะ แล้วก็จะปลูกหัวหอมไว้แถวนี้ก็แล้วกันนะคะ
โอ้อันยินริง
โอเค ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ค่อยมาขยายพันธุ์ทีหลังนะคะ ไว้นอกรอบนะคะ แล้วก็มันฝรั่ง อันนี้ก็แบบว่าต้องใช้วัตถุดิบในการต้มเหมือนกันนะ เอาไปต้มกินได้เป็นซุปผักอะไรพวกเนี้ย
โอ้ยอยากกินเฟรนช์ฟรายอ่ะ
มันไม่มี <laughs> เราจะทำแบบว่าบ้านๆนะพี่เคนแบบเอาไปต้มกินอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เราจะปลูกอะไรต่ออ่ะ
อันเนี้ยเหรอกะว่าจะปลูกฟักทองอะดิ
โอ้มีฟักทองด้วยจะฮาโลวีนแล้วนะ
ฮะใช่ มันใกล้แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะพรวนดินตรงนี้นะคะ แล้วก็ปลูกฟักทองไว้ตรงนี้แหละ
โอ้ยอ้อมโหดหลายอ่ะดูดิคุณไส้เดือนน่ะเขากระเด็นใหญ่เลยเนี่ย
อันน่ามันเอามากินได้พี่เคน
<laughs> ใจร้าย
โปรตีนสูง โอเค ปลูกให้หมดเลยเนาะ เรียบร้อย พี่เคนใส่ bone meal เลย
ได้เลยได้เลยนี่ใส่เลยเยอะๆอ่าจัดไปอุ้ยโตแล้ว
โตแล้วอ่ะ เก็บดีปะ ไปขยายพันธุ์ต่อ
เอาเลยเอาเลย
อันนี้มะเขือเทศนะ
อุ้ยยังเหลือต้นอีกเหรออุ้ยแจ่มเลยอ่ะ
ยังเหลือแล้วก็มา craft เป็นเมล็ดต่อ แล้วก็ปลูกต่อนะ
อุ้ยยาวๆไปอย่างนี้ยาวๆไป
อันนี้ได้แค่อันเดียวเองอ่ะ แล้วหัวหอมอ่ะ เฮ้ย หัวหอมได้หลายอันอยู่
โอ้ว้าวสุดยอด
เอามาขยายพันธุ์ต่อได้ โอเค แล้วก็จะปลูกต่อเนาะ ทดแทนไปนะคะ เอาล่ะ ยังไม่กินนะ รอให้มันเยอะๆก่อนค่ะค่อยเก็บมาขายเก็บมากินนะ
ให้เต็มแปลงก่อนเนาะ
เอ้ยกะหล่ำปี เก็บมาขายแล้วก็เก็บมากินได้นะ
โอ้สุดยอดมีผักด้วยเหรอเนี่ยวันนี้
แต่ว่าตอนนี้เราจะไว้ปลูกก่อนนะ ปลูกไว้ขยายพันธุ์ให้เยอะๆก่อน
เกือบเต็มแปลงแล้วอีกนิดนึง
อีกนิดนึงค่อยมาขยายแปลงทีหลังนะ
อ่ะที่เหลือธรรมดาก็ปล่อยไว้ตรงนั้นเนาะ
แล้วก็นี่เลยค่ะ ไส้เดือนเนี่ยเอามาเผาได้นะคะ แล้วเอามากินได้ด้วย
อ่าฆาตกร
ไอ้นี่ไงรถด่วนของพี่เคนน่ะ
อีเอ้าไม่ต้องมาคุยเลยนะไปคุยตรงโน้นเลย
เอาไว้อ่ะ
กินอะไรเข้าไปเนี่ย
ก็ลองกินน่ะ มันหาง่ายดีอ่ะ
เอ๊ะ กินไปทั้งตัวเลยเหรอมีหน้ามีตาด้วยน่ะ
หาตามดินได้ไง
ไม่ต้องเผื่อแผ่พี่เคเลยนะ
มันน่าจะเป็นพวกหนอนไส้เดือนปะ
แคลเซียมโปรตีนสูง
ใช่แล้ว พวกหนูแฮมสเตอร์มันก็ชอบกินกันนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสร้างฟาร์มกันอยู่นะคะ ก็จะมีฟาร์มวัวกับฟาร์มไก่เนาะ แล้วก็จะมีที่ให้อาหารแบบอัตโนมัตินะคะ
หาจริงดิ
อืม ใช่แล้ว เพราะว่ามันเป็น mod ของ farming นะคะ โอเค ตอนนี้ก็ craft ของกันไปก่อนนะ เอาละจ้า ต้องการ stick นิดนึง
วันนี้เราก็จะใช้ของพื้นๆกันเนาะพวกไม้ทำเป็นหลังคากับทรายไปเผาเป็นกระจกเนี่ย
ตอนนี้ต้องการบันไดเนาะ เพราะว่าเราต้องการปีนขึ้นปีนลงนะคะ
แล้วก็แถวๆนี้มีน้องวัวน้องแกะน้องไก่นะครบเลย
ไม่น่าจะหายากนะพี่เคนแถวนี้จะเยอะอยู่นะ
ใช่แล้วข้างหน้าพี่เคนก็มีหมูตัวนึงด้วยนะ
โอเคเรียบร้อย
มีผมสีม่วงๆอ่ะ
ของพร้อมละ ไม่ใช่แล้ว อันนั้นไม่ใช่ละ อันนั้น player แล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นคอกวัวดีปะ
อ่างั้นต้องเอาใหญ่ๆหน่อยดิใหญ่ๆนะใหญ่ๆ
เพราะว่าเราต้องการหนังมันด้วยเนาะ เราก็ทำเป็นฟาร์มกระจกดีกว่านะคะ จะได้เห็นวัวชัดๆเนาะ เอาล่ะ ไว้ตรงนี้แหละ โอเค เราจะเอาไม่สูงมากนะคะ เอาสักสองสามบล็อกก็พอนะ
แล้วก็น้องวัวเขาจะได้ไม่เครียดนะจะได้เห็นวิวข้างๆด้วย
อ๋อ มันยิ่งเครียดเลยเนี่ย
<laughs> ปล่อยหนูออกไป
โอเค ใส่บันไดนิดนึง เรียบร้อย ได้มาหนึ่งข้อครับพี่เคน แล้วก็เดี๋ยวใส่บันไดข้างนอกนิดนึงนะ จะได้ปีนขึ้นปีนลงสะดวกนิดนึงนะคะ
โอเคถ้างั้นพี่เคนมาจับเลยนะเจอแล้วน้องวัวตัวหนึ่งมาเร็วโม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 มาทางนี้เร็ว
เฮ้ย ได้แกะมาด้วยนะ
มาแล้วมาแล้วเอ้ยแกไม่เอา <laughs> มากันทำไมเนี่ย
เฮ้ย พี่เคนเขาว่าได้แกะมาอีกแล้วแน่เลย ค่อยมาขยายทีหลังก็ได้
นะใส่ลงกันก่อนนะ <laughs> งานงอกกันนี่
ใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อน
มาแล้วมาแล้วมาทางนี้มาโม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 ตามมาทางนี้ตามมาทางนี้
มันยอมลงไปปะ
อีกนิดนึงมาแล้วมาแล้วเย้
ได้มาแล้วหนึ่งตัว
ชโยแกะไม่เข้าด้วยล่ะฮ่าฮ่าเทพปะล่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวมันก็เข้านะ
<laughs>
เดี๋ยวเขาจะทำให้มันเข้าไปเอง <laughs> โอเค เริ่มหิวอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวกินกล้วยตากก่อนนะ
กินอะไรเนี่ย เป็นลิงอีกแล้ว
เอ้ยมันอร่อยดีนะพี่เคนกล้วยหอมอ่ะไม่ชอบกินเหรอเขาชอบกินกล้วยหอมนี่ไง
<laughs>
ปีนกำแพงได้เลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอุตส่าห์ทำบันไดไว้ทำไมนี่ <laughs> ให้ตั้งแปดวิแน่
ได้แป๊บหนึ่งนะ โอเคแล้วก็ตรงนี้นะคะใส่บันไดดีกว่านะเราก็ทำสำหรับคอกไก่ไว้นะคะคอกวัวคอกไก่เนี่ยก็ทำติดกันไปเลยดีกว่าเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้ก็ไปจับสัตว์กันมาก่อนเนาะเราต้องการวัวกับแกะเพิ่มค่ะมาเร็วเจ้าวัวกับเจ้าแกะน้อยไปไงที่อยู่ของนายตามมาเร็วอยากกินหวีดหรือเปล่าอ่ะ
บ้านหลังใหม่ใหญ่กว่าเก่าใช้ได้กว่าเดิม
ตอนนี้นะคะยังไม่ได้ทำฟาร์มแร่จากสัตว์เลยเนาะพวกฟาร์มแร่เนี่ยไว้ทำทีหลังนะคะตอนนี้เราต้องการแบบว่าพวกขนแกะธรรมดาแล้วก็หนังวัวธรรมดากันก่อนนะคะ
แล้วก็นี่พี่เคนได้น้องไก่แล้วนะเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อ่ะเออไม่เป็นไรนิ้วลั่น
อันนั้นเขาเรียกนิ้วลั่นนะโอ้โหกระเด็นเลย
โอเคได้ไก่มาตัวหนึ่งแล้วใช่ปะ
ใช่แล้วเอ้ยตัวเดียวไม่พอนะมันเดี๋ยวมันไม่ออกไข่เอามาเยอะๆจี
นี่ไงหามาแล้วพี่เคน
มาเลยมาเลยมาทางนี้เร็วกระดึบกระดึบกระดึบ
มาเร็วเจ้าไก่น้อยมาเร็วมาเร็วอยากกินซีตะเปล่าอ่ะ
โอ้ย ไก่มันอินดี้อ่ะอ้าวมันไม่ค่อยตามพี่เคนเลยอ่ะ
เฮ้ยไปทำ เค เอฟ ซี ซะเลยนี่
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้มาเอาไข่
กำลังอยากกิน เค เอฟ ซี พอดีเลยเนี่ย
อ่าถึงแล้วแล้วไก่นี่เลยเดินตามเป็นแถวเลย
มาเร็วมาเร็วขึ้นมาเร็วเจ้าไก่น้อย
แถวตอนเรียงหนึ่งปฏิบัติมาแล้วมาแล้วลงมาแล้วเย้
ลงมาแล้วลงมาครับพี่เคน
นี่เขาให้ landing ด้วยนะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวขยายพันธุ์สักนิดนึงดีกว่าเนาะ
ว้าวออกมาแล้วอ่ะดูสิน่ารักเชียร์ตัวนิดเดียว
เฮ้ยพี่เคนแต่ว่ายังไม่เสร็จต้องทำที่ให้อาหารอัตโนมัติกันก่อนนะ
ทำไมอ่ะ โอ้ไฮโซจุงมันไม่ต้องคอยให้อาหารเนาะ
แต่ว่าก่อนอื่นนะขอรีดนมก่อนให้นมมาแล้วเราสามารถที่จะเอาถังเหล็กนะคะไปรีดนมได้เนาะแล้วก็เอาขวดแก้วนะคะมาคราฟกับถังนมแบบนี้ค่ะจะได้ขวดนมแก้วนะคะประมาณสามขวดด้วยกันนะคะ
หามันต่างจากเดิมไงอ่ะ
เราจะทำมาหกขวดนะคะก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นไง
อ๋อเอาซ้อนกันได้นี่เอง
เอาเก็บไปว่าพกพาได้ไงสะดวกในการพกพานะ
อ่าคราวนี้แม่มดก็แม่มดเถอะ <laughs> ปล่อยยางมาเลยเรามีกินรัวๆ
แล้วก็เอาแท่งทองนะคะเดี๋ยวมาคราฟของกันเพิ่มเติมดีกว่าเนาะ
ทำสักหกสิบสี่ขวดนะอ้อมแม่มดร้องไห้เลยอ่ะ
เฮ้ยไม่เอาดิไปเจอมันเยอะดิ เดี๋ยวเราตัดไม้กันก่อนเนาะโอเคน่าจะพอแหละแล้วก็นี่เลยค่ะตัดต้นอ้อยนิดนึงเราต้องการน้ำตาลค่ะวันนี้นะคะกะว่าจะทำเค้กกล้วยหอมนะคะแล้วก็พวกเค้กสตรอเบอรี่เนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเรา craft ของกันก่อนเนาะ
<laughs> อ่า อุ้ยกำลังหิวเลยจะได้กินอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแล้วเหรอเนี่ย
เราจะต้องเอาบล็อกฟางนะคะเข้าไป craft แบบนี้ค่ะแล้วก็ตามด้วยบล็อกไม้สองบล็อกนะคะเราจะได้เป็นรังไก่นะคะหรือว่ารังฟักไข่ของไก่นะคะโอเคเออฟาร์มกระจาย
เฮ้ยเห็นนะใครทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวกัน <laughs> ตอดตอดนิ้วลั่นอีกแล้วเดี๋ยวเราพรวนดินกันนะคะโอเคแป๊บนึงปลูกทดแทนให้เราพี่เคนเออเออ <laughs> โดนกับดักอีกแล้ว
นั่นไงกรรมตามสนอง
แล้วก็เดี๋ยวเรา craft ของนะคะเอาแท่งทองนะคะมา craft เป็นเศษทองกันเนาะแล้วก็มา craft แบบนี้ค่ะใส่แครอทลงไปค่ะจะได้เป็นแครอททองคำมานะคะเอาไป craft ไว้ตรงกลางค่ะแล้วก็ใส่บล็อกฟางข้าวลงไปนะคะแล้วก็ตามด้วยบล็อกไม้แบบนี้ค่ะนี่เลยจะได้เป็นที่ feed นะคะหรือ feeding หรือว่าที่ให้อาหารวัวอัตโนมัตินะคะ
โอ้ว้าวอยากเห็นของจริงจัง
โอเคต้องไปลองดูพี่เคนไม่ลองไม่รู้
ไป ไปลองกันดีกว่าใช้ได้จริงวะเนี่ยเซนเจิ้นเปล่า
เอ้ยมันอาจจะได้ผลก็ได้นะ
อืมอุ้ยอร่อยเหาะนี่เลยแล้วเข้าทางลัดยาฮู
<laughs> อยากไปเลี้ยงเจ๊ยกๆ <laughs> โอเคเราจะเริ่มจากน้องไก่กันก่อนเนาะ
โอ้ดูดิน้องไก่อะไข่เต็มไปหมดเลยอ้อม
นี่ไง เป็นที่ฟักไข่อัตโนมัติค่ะ
หาต่อไปนี้เราต้องมาวิ่งเก็บแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวรอดูรอดูพี่เคนว่ามันฟักไข่แล้วมันจะเป็นยังไง
ไหนอะ ไม่เห็นฟักเลยอะ
เดี๋ยวดิให้เวลามันฟักเลยดิ แล้วก็นี่ค่ะ ที่ให้อาหารวัวกับแกะค่ะ
โอ้ว้าวไฮโซ
แล้วก็ใส่ wheat ลงไป
นี่เลยต้องใส่หวีดใช่ไหมนี่ใส่แป๊บฮึบนี่โอ้โหดูมีลายด้วยโอ้ยน้องวัวกินใหญ่แล้วโอ้ยมันรักกันเลยอะอ้อม
ใส่ไปเลยพี่เคน ใช่ วัวมันก็จะมากินฟางนะคะ
ฮะ <laughs> โอ้ยนอกจากให้อาหารอัตโนมัติเนี่ย
แล้วมันก็จะขยายพันธุ์กันเองเลยเนาะอัตโนมัตินะ
มีลูกด้วยเหรอ
ใช่
โอ้ไฮโซ
มันจะกินอาหารแล้วก็ขยายพันธุ์กันโดยอัตโนมัตินั่นแหละเราไม่ต้องมานั่งขยายพันธุ์นะ
โอ้ยน้องแกะก็ออกลูก ว้าวแจ่มไปเลยเนี่ย
ใส่อาหารได้หลายอย่างนะพี่เคน
จริงดิถ้างั้นต้องทำฟาร์มหมูด้วย
ฮะ ให้นมเลย
ว้าวขอบคุณนะเดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวต้องลอง
โอเค เดี๋ยวเราต้องการขนแกะเพิ่มเล็กน้อยนะคะ ค่อยๆขยายพันธุ์ไปก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เรามีที่ feeding หรือว่าที่ให้อาหารอัตโนมัติแล้วเนาะ
หาชีวิตดีขึ้นล้านเท่าเลย
แล้วก็มาดูน้องไก่บ้างกำลังจะฟักไข่แล้วนี่ไงฟักแล้ว
เป็นไงบ้าง อุ้ยมาแล้วคาตาเลย
เวลาไก่ฟักไข่นะคะ ไข่มันก็จะวางไปที่รังฟักไข่เนาะ
โอ้ยอย่างนี้เก็บสบายเลยเนาะไม่ต้องมาวิ่งวนเก็บนะ
น่าจะบรรจุได้สูงสุดประมาณสี่หรือห้าใบนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ
เฮ้ยอย่างนี้ต้องวางให้เต็มเล้าเลยอ้อม
เฮ้ย เราวาง hopper ได้ ถ้าวาง hopper มันก็จะดูดลงไปลงกล่องได้นะคะ
<laughs> อุ้ยจริงด้วย
โอเคค่ะ ต่อไปก็มา craft ของกันเพิ่มเติมดีกว่าเนาะ เราจะใช้เป็นสีแดงนะคะ โอเคค่ะ ได้สีแดงมาละ แล้วก็มา craft กับขนแกะค่ะ ได้ขนแกะสีแดงมานะคะ แล้วก็เอาขนแกะสีแดงค่ะ เข้าไป craft นะคะ ตามด้วยบล็อกไม้นะคะ นี่เลย แล้วก็บล็อกไม้ที่เป็นตอไม้นะคะ จะได้มาเป็นร้านค้า market นะคะ
ฮะฝนตกอ้อมเร็วเข้า
เอาวางไว้ตรงไหนเนี่ยพี่เคน
ฮะตลาดนัดเหรอก็วางไว้ตรงนี้ดิ
ตลาดนัดเนี่ยนะเอาไว้ตรงนี้นะเออ
เผื่อลูกค้ามา
อะไรอะ
ฮะอะไรอ่ะเฮ้ย
ฟ้าประทาน เสียงอะไรอะ
<laughs> อ่าดูดิเจ้าของร้านเขาหล่นมาจากฟ้าเลยเหรอ
เอ้ย เจ้าของร้านหล่นลงมาจากฟ้า
โอ้ยยังโหดอ่ะ
อ๋อ เขาขายเมล็ดพันธุ์ แต่ว่าต้องใช้ emerald ซื้อนะ โอเค เป็นไรขายไม่แพงเลยพี่เคน เฮ้ย ดูดิ มีเมล็ดพันธุ์เกือบทุกอย่าง แล้วก็มีพวก sapling เกือบทุกอย่างเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะล้อมคอกเขาไว้เนาะ กันเขาเป็นอันตรายจาก creeper นะคะเอาละ
แล้วประตูอ้อม
ไม่ต้องมีหรอกเนี่ย ก็เขามีนั่งร้านแล้วอ่ะ
ฮะเดี๋ยวก่อนแล้วเขาจะกลับบ้านยังไงน่ะ
เขาไม่ต้องกลับบ้านให้เขาอยู่กับเราเนี่ยแหละ
ฮะ
<laughs> นี่ไง ร้านค้าแลกเปลี่ยนซื้อขายของเรา
ใจทำด้วยอะไรเนี่ยทุกอย่างขายด้วย emerald หมดเลยเหรอโอ้โหแพงแพง
ใช่เรากำลังต้องการเมล็ดแตงโมอยู่พอดีเลยอ่ะ เฮ้ย sapling อย่างอื่นก็มีนะ โอเคค่ะ
ว้าวมีขายทุกอย่างจริงๆ
ไว้วันหลังค่อยมาแบบซื้อขายกันเนาะ
แล้วจะมาหลังนานๆหน่อยนะยังไม่มีตังค์สักบาทเลยตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรนะเราเขาทำฟาร์มชาวบ้านไง
อ่าโอเคโอเคได้มีตังค์มาช้อปปิ้งนะ
ตอนนี้ก็ให้เขาอยู่แบบนี้กันไปก่อนนะ แล้วก็ต่อไปค่ะ ไปหาสตรอเบอรี่ป่ากันดีกว่านะคะ
นี่ไงอยู่ตรงนี้เองใกล้ๆนี่เอง
อันนี้ก็จะเป็นต้นสตรอเบอรี่ป่านะคะ ที่แบบว่าเราสามารถหาได้ทั่วๆไปในป่าเลยเนาะ
ว้าวอืมดูดิเห็นแล้วเปรี้ยวปากดูดิลูกมันเริ่มเลยอ่ะ
สามารถไปทำอาหารได้นะ แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์นะคะไว้ให้ไปปลูกต่อได้นะคะ
ถ้างั้นวันนี้เอาข้าวผัดสตรอเบอรี่นะ
เฮ้ย มันกินได้แล้วนะนะ
<laughs> กินไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่แล้วน่ากลัวหมด
แล้ววันนี้อ้อมจะทำอะไรให้พี่เคนกินน่ะ
<laughs> ก็เค้กกล้วยหอมไง
อ่าจริงดิเอาอะไรอีกอ่ะ
แล้วก็เค้กสตรอเบอรี่อ่ะ
โอ้ยสุดยอดไปได้เวลาไปทำครัวกันแล้ว
เค้กกล้วยหอมเนี่ยก็มีบ๊อบด้วยนะ โอ้ยดูดิฮะมันเก็บได้สี่ใบ โอเคไม่เป็นไรวันหลังค่อยมาทำ hopper ทีหลังนะคะ ตอนนี้ก็ขอเก็บไข่ไก่ก่อนนะ
โอ้ยเจ๋งจุง
เอาไปทำเค้ก <laughs> เอาล่ะเจ้าไก่น้อยอยู่กันดีๆนะ
นี่เลย วัตถุดิบจากธรรมชาติเลยเนี่ยในบ้านเราเอง
สงสัยว่ารังนึงจะไม่พอนะ
<laughs>
เดี๋ยวต่อไปมาทำเค้กกินกันดีกว่า ใส่ถังนมลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะสองกองเนาะ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ค่ะหนึ่งใบ แล้วก็ตามด้วยสตรอเบอรี่ค่ะ ใส่ลงไปสองผลค่ะ แล้วก็ตามด้วยนี่เลยวีทค่ะ ได้มาเป็นเค้กสตรอเบอรี่ค่ะ
ว้าวไหนดูดิหน้าตาเป็นไงอ่ะ
ขอบอกว่าสอดไส้สตรอเบอรี่ด้วยนะ
โอ้ยจริงนี่อืมหิวหิว
เฮ้ย เดี๋ยวกัน เรามาดูวัวดิ เฮ้ย พี่เคนดูดิ วัวกับแกะของเราอะขยายพันธุ์โตเร็วมากเลยอะ
เต็มแล้วแล้วอ้อม <laughs> ไม่พอมั้งเนี่ย
เฮ้ย เออดีดีดีไม่ต้องมานั่งขยายพันธุ์เองพี่เคน พี่เคนขอกล้วยดิ
ฮะเอากล้วยเหรออันนี้เอาไปนี่
เออเอ้ยเอ้ยนั่นเปลือกกล้วย
<laughs> เอาเปลือกกล้วยไม่เอาเหรอ
ไม่เอาไม่เอาเปลือกกล้วย
อ่าเนื้อกล้วยไป <laughs> นึกว่าจะทำเค้กเปลือกกล้วยนะ
จะเอาเนื้อกล้วยไม่เอาเปลือกกล้วย
<laughs>
อ๋อ กี่ลูกเนี่ยพี่เคน
ไม่รู้ว่าเอาไปเยอะๆเลยเดี๋ยวไม่พอเค้กต้องก้อนเบิ่ม
เอาฝากเก็บเศษทองด้วยนะ เอิมเดี๋ยวก่อนนะ เรามาทำเค้กกล้วยหอมกันก่อนดีกว่าเนาะ ใส่ถังนมลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะสองกองเนาะค่ะแล้วก็หวีดแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกล้วยหอมสองใบค่ะ ได้ออกมาแล้ว
ว้าว
นี่ไงเค้กกล้วยหอมของเราค่ะ
โอ้ยสุดยอดอ้อมไปกินกันเถอะหิวแล้วท้องจะกินกันเองนะเนี่ย
ขอบอกว่ามีบัฟด้วยนะ
หาจริงดิ
<laughs> ใช่เฉพาะเค้กกล้วยหอมนะไงพี่เคนน่ากินเปล่า
โอ้ยยังไม่เห็นเลยไหนอะของอ่ะ
กินแบบเดิมๆมันน่าเบื่อไง แล้วก็เดี๋ยวหาใบตองกันเนาะ ใบตองนี่นะคะ สามารถเอามา craft เป็นบล็อกได้ค่ะ เราก็จะเอาทั้งใบเล็กใบใหญ่นะคะ มาลอง craft ดูเนาะ ก็จะใช้ประมาณบล็อกละสี่ชิ้นด้วยกันนะคะ นี่ไง ได้มาแล้ว โอเค craft อย่างนี้ดีกว่าเนาะ รู้สึกว่าน่าจะได้ไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะโอเค ได้มาหกบล็อกอะค่ะ เฮ้ย ใบตองสามารถมาทำเป็นกระดาษได้ด้วย
โอ้กระดาษจากใบตอง
ไม่ต้องใช้แต่ต้นอ้อยอย่างเดียวนะ อ่ะ พี่เคน
อุ้ย
เขามีโต๊ะให้
<laughs> นี่โต๊ะเหรอเนี่ยอุ้ยโต๊ะสวยจัง
<laughs> ทำจากใบตองอ่ะ
โอ้ดูกล้วยดิกล้วยน่ากินอืมหิว
โอเค เดี๋ยวจะวางเป็นสี่อันดีปะฟึบ นี่ เค้กสตรอเบอรี่
โอ้สุดยอดสตรอเบอรี่ลายล้อมเลยดูดิ
โอเค เขาจะวางเป็นโต๊ะแบบนี้ดีกว่าพี่เคน โต๊ะใหญ่ดีอ่ะ
โอ้ว้าวโต๊ะดินเนอร์เหรอเนี่ย
ถ้าหิวก็มากินได้เลยนะ
หาหิวแล้วครับพร้อมจะกินแล้ว
ปักทอสให้ด้วย
<laughs> เดี๋ยวก่อนนั้นเทมันเกิดเหรอ
<laughs> ใช่แล้ว <laughs> มันอาจจะเล่มใหญ่เนี่ยนะ แต่ว่ามันก็สว่างดีนะพี่เคน เดี๋ยวลองอีกแบบนะ ธนูเนี่ยกับกล้วยหอมนะคะ เอามาคราฟรวมกันค่ะ เป็นธนูกล้วยหอมนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมพี่เคนกินเองก็ได้เดี๋ยวกัน
นี่ลองยิงดูนะพี่เคน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ยิงดิฟิว
<laughs> โอ้ยกระเด็นเลย
<laughs> มันยิงออกมา มันก็จะปล่อยเปลือกกล้วยออกมาให้ด้วยอ่ะ
โอ้ยลื่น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 โอ้ยลื่นอีกแล้ว <laughs> เพื่ออะไรนี่
ทำให้ศัตรูถอยหลังไปนิดนึงไง
ฮะ
พังงะไอพี่เคนพังงะ
แล้วก็เดินมาข้างหน้าก็ลื่นๆต่อใช่ไหม
<laughs> เราลื่นไง มันไม่ได้ลื่นนะ
เค้กหิวแล้วไปได้เวลาขนมเค้กแล้ว
อ๋อหิวแล้วอ่ะ เฮ้ยนี่ไงเค้กสตรอเบอรี่มันสอดไส้ข้างในด้วยเห็นปะ
หาจริงด้วยโอ้โหดูดิซอสเยิ้มเลยอ่ะอืม
เอ้ยเขาอยากลองกินกล้วยหอมอ่ะ
ไหนลองกินดิโอ้อันนี้ก็มีไส้
เออ เอ้ยเดี๋ยวพี่เคนเลยเขากินมั่งดิ
อ้า <laughs> โอ้ยก็กำลังอร่อยเลยอ่ะหมูขอกินเยอะๆไปแล้วนี่กินแล้วต้องเป็นลิงยักษ์
อ้าวกลายเป็นลิงไปละ
เป็นลิงจิ๊กเจี๊ยก
<laughs> กลายเป็นลิงปีนต้นกล้วยไปแล้วพี่เคน
<laughs>
<laughs> ก็โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็เล่น Minecraft เอาชีวิตรอดที่มีแต่อาหารแล้วก็ฟาร์มได้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าเกิดใครชอบคลิป mod แปลกๆอย่างนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำเกม Minecraft ต่อไปด้วยนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย